สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปตะลุยพรหมโลกต่อกันดีกว่าค่ะ ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงพรหมโลกชั้นที่ 7 8 9 10 แต่คลิปนี้เราจะพูดถึงพรหมโลกชั้นที่ 11 อสัญญีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง อสัญญสัตตาภูมิ เป็นพรหมโลกชั้นที่ 11 สำหรับชั้นนี้ก็อยู่เสมอภาคกับชั้นที่ 7 8 9 10 ซึ่งชั้นที่ 11 นี้จะตั้งอยู่ในระหว่างกลาง โดยมีกำแพงแก้วล้อมรอบ ไม่มีประตูเข้าออกเลย ถ้าจะเข้าไปต้องเข้าไปด้วยบุญญฤทธิ์และใช้การปาฏิหาริย์เหาะเข้าไปได้ทางเดียวเท่านั้น หากทำเช่นนี้ไม่ได้ก็จะไปที่นี่ไม่ได้ แต่การเป็นอยู่ของพระพรหมเช่นนี้ ผิดแปลกกว่าชั้นอื่นๆเป็นอย่างมาก และก็จะไม่มีผู้ใดได้พบปะเจอในทำนองนี้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นพรหมโลกชั้นไหนๆทั้งนั้น จะผิดแผกแตกต่างกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ก็เพราะว่าพระพรหมที่อยู่ในชั้นที่ 11 อสัญญาสัตตภูมิทั้งหมดนี้ มีแต่เพียงร่างกายเอาไว้ให้เห็นกันเท่านั้น แต่ไม่มีชีวิตจิตใจ ไม่มีวิญญาณครองเหมือนอย่างกับคนที่ตายไปแล้วนั่นแหละ จะนั่งหรือนอนอยู่เฉยๆ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย จะขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไม่ได้ จะสงบนิ่งแข็งอยู่กับที่ เช่นนั้นโดยตลอดไป จนกว่าจะสิ้นอายุขัย ด้วยว่ามีอยู่แต่เพียงร่างกายเท่านั้น จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ แม้แต่จะพูดก็พูดไม่ได้ เพียงแต่จะคิดอะไรก็คิดไม่ได้ทั้งนั้น คงมีสภาพนิ่งเงียบสงบ ในลักษณะของรูปปั้น ประดิษฐานอยู่อย่างไรก็อย่างนั้น ไม่ผิดกับพระพุทธรูปหรือรูปพระและรูปปั้นต่างๆ ที่สถิตอยู่ตามโบสถ์วิหารและตามสถานที่ต่างๆ ทุกๆสถานที่ที่ได้จัดตั้งวางประดิษฐานเอาไว้อย่างนั้นแหละ พระพรหมโลกในชั้นที่ 11 มีชื่อเรียกกันว่า อสัญญาสัตตาภูมิ หรืออสัญญีสัตตาภูมิ เมื่อจะเปรียบเทียบกับคำนี้ที่เรียกว่าอสัญญี ก็แปลเป็นภาษามนุษย์ว่า ตายหรือสลบ อะไรในทำนองนี้นั่นแหละ โปรดจงเข้าใจกันตามนี้ แล้วท่านผู้ฟังถึงจะไม่งง และในชั้นอสัญญาสัตตาภูมินี้ ยังมีชื่อเรียกกันอีกว่า พระพรหมลูกฟักนั้น ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบกันดูแล้ว ก็จะมองเห็นกันได้ว่า มีแต่ร่างกายที่ไร้ดวงวิญญาณอย่างชัดแจ้ง ซึ่งจะเหมือนกับลูกฟักที่กลิ้งไปกลิ้งมา อยู่บนพื้นดินแห่งหนึ่ง เหมือนเมืองมนุษย์ที่พวกเราเอามาต้มเอามาแกงกินกันนั่นแหละ ความเป็นอยู่ของพระพรหมในชั้นนี้ แต่ละพระองค์จะมีปฏิกิริยาและอาการไม่เหมือนกัน เช่น นั่ง ยืนนอน หรือชี้มือกำลังกินกำลังร้องเพลงกำลังเต้นกำลังรำหรือกำลังจะทำอะไรต่อมีอะไรต่างๆกันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนั้นทุกๆท่า ก็เนื่องจากที่มาจากในอดีตชาติในการเป็นมนุษย์ได้เคยบวชตนเป็นพระฤาษีชีพราหมณ์และโยคีผู้ที่ทรงศีลอันบริสุทธิ์ผุดผ่องบำเพ็ญพรตเสริมสร้างตบะบารมีจนกระทั่งได้บรรลุเป้าหมายมีความสำเร็จถึงชั้นที่สูงๆในชั้นตตุตถยานแล้วในความปิติดีใจ ยินดีในความสำเร็จ ในภายหลังหลงยึดติดจึงทำให้จิตเตลิดเปิดเปิงทำให้จิตใจฟุ้งซ่านโดยที่บังคับไม่อยู่จึงพาให้จิตใจกระเจิดกระเจิง วิปริตขาดสติฟั่นเฟือนและเลื่อนลอยไปไกลขาดความควบคุมดูแลขาดความเอาใจใส่จึงได้หลุดลอยไปยากที่จะเหนี่ยวรั้งให้กลับคืนมาได้ถึงจะใช้ความพยายามสักเพียงใดก็ไม่สำเร็จ หลงเฝ้าอธิษฐานภาวนาในสิ่งที่ตนพึงปรารถนาโดยที่มิได้คิดหน้าคิดหลังหรือว่าทบทวนให้ถ่องแท้เสียก่อนด้วยจิตที่ไม่เป็นปกติอยู่ก่อนแล้วจึงภาวนาอธิษฐานผิดเพี้ยนออกไปว่า จะขอยกเว้นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้ว่างเปล่าด้วยชีวิตจิตใจเถิดจงอย่าได้มีสัญญาใดๆเลยจงอย่าได้มีข้อผูกพันใดๆเลยขอจงอย่าได้มีหัวใจเลยขอให้ข้าพเจ้าจงหมดสิ้นในสัพพกิเลสทั้งปวงด้วยเถิด ด้วยคำอธิษฐานและคำที่ได้ภาวนาที่ได้กระทำอยู่อย่างสม่ำเสมอเช่นนี้โดยตลอดไปจึงกลายเป็นผลที่จะบันดาลให้มาบังเกิดในชาตินี้จึงได้มาเป็นพระพรหมอยู่ในชั้นนี้จึงมีอยู่เพียงลำพังร่างกายแล้วก็ไม่มีชีวิตจิตใจจริงๆตามคำอธิษฐานภาวนาเอาไว้นั้น ก็นับได้ว่าได้เป็นความสำเร็จสมกับความประสงค์อย่างแท้จริงความเจตนาและความต้องการที่ได้ใช้ความภาคเพียรปฏิบัติบูชามาโดยตลอด เมื่อเราจะได้มีโอกาสบำเพ็ญภาคเพียร เพื่อจะหาหนทางทำคุณประโยชน์เพื่อจะเสริมสร้างบารมีให้กับตนเองไม่ว่าจะเป็นในสิ่งใดๆก็ตามถ้าหากว่าเราได้กล่าวคำอธิษฐานผิดหรือว่ากล่าวคำภาวนาผิดเพียงแค่นิดหนึ่งเท่านั้นเอง ในเมื่อสิ้นใจหมดอายุขัยตามไปจากโลกมนุษย์แล้วเราก็จะต้องได้รับผลตอบแทนทันทีในสิ่งที่เรามีความปรารถนาที่ได้กล่าวคำอธิษฐานและกล่าวคำภาวนาที่หลุดออกไปนั้นๆโดยทุกๆประการ ในขณะที่หมดอายุขัยละสังขารตายไปจากโลกมนุษย์จะเมื่อใดก็ตามและจะในท่าไหนๆก็ตามก็จะต้องไปบังเกิดเป็นรูปปั้นอยู่ในท่าทางนั้นๆอยู่ในวิหารบนพรหมโลกชั้นที่11อสัญญสัตตาภูมินี้เช่นกับว่าถ้าหากสิ้นใจในขณะนอนก็จะขึ้นไปบังเกิดในท่านอนอยู่อย่างนั้นถ้าหากสิ้นใจในขณะนั่งก็จะขึ้นไปบังเกิดในท่านั่งอยู่อย่างนั้นและถ้าหากว่าสิ้นใจในขณะยืนก็จะขึ้นไปบังเกิดในท่ายืนอยู่อย่างนั้นทั้งมือไม้แขนขาและส่วนต่างๆของร่างกายหากว่าในขณะสิ้นใจแสดงอยู่ในท่าไหนลักษณะไหนก็จะต้องได้ขึ้นไปบังเกิดอยู่ในพรหมโลกในท่านั้นในลักษณะและอาการเช่นนั้น ไม่มีอาการผิดเพี้ยน ถึงแม้ว่าพระพรหมในพรหมโลกชั้นที่11อสัญญาสตาภูมินี้จะมีอยู่แค่เพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณครองจะพูดอะไรก็ไม่ได้จะคิดอะไรก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้แม้แต่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็ไม่ได้หรือว่าจะโยกย้ายที่อยู่ไปทางโน้นมาทางไหนก็ไม่ได้แต่ก็ยังมีบุญบารมีมากก็เนื่องจากการปฏิบัติที่เต็มไปด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นอย่างแท้จริงไม่มีความเบื่อหน่ายผลบุญอันนั้นจึงได้ส่งให้ขึ้นไปบังเกิดเป็นพระพรหมอยู่ในชั้นนี้ ส่วนสถานที่สถิตของพระพรหมในชั้นนี้ก็มีปราสาทแก้วอย่างดีและสวยงามอันกว้างใหญ่ไพศาลมีอุทยานดอกไม้ประดับประดาโดยรอบๆปราสาทแก้วทั้งยังส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนอยู่ตลอดเวลา จึงนับว่าถึงจะมีเพียงร่างกายไม่มีจิตใจแต่ก็มีความสุขเหลือคณา สำหรับในด้านรูปร่างลักษณะและใบหน้าใบตานั้นก็มีความหมดจดงดงามมิใช่น้อยทั้งผิวเนื้อเหลืองอร่ามวิไลดังกับทองคำธรรมชาติงามสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีที่ตำหนิติได้เลยเหมือนกับคนรูปหล่อที่กำลังนอนหลับอยู่ในทุกอิริยาบถ จึงได้ชื่อในชั้นนี้ว่าพระพรหมลูกฟักหรือถ้าหากว่าเราจะเรียกว่าพระพรหมนิทราก็คงจะไม่ผิด ในด้านอายุอานามตลอดระยะเวลาของพระพรหมในชั้นนี้ก็มีความยั่งยืนและยาวนานอยู่ได้ถึง500มหากัปพอๆกับในชั้นที่10ที่ผ่านมาแล้วก็นับว่าแสนที่จะยาวนานเป็นอย่างยิ่งก็ด้วยบุญบารมีของท่านในอดีตชาติสร้างเอาไว้อย่างมากมายนั่นเอง ขยับขึ้นไปอีกหน่อยเราไปตะลุยพรหมโลกชั้นที่12อวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุง อันพรหมโลกชั้นที่12นี้ก็มีชื่อเรียกกันว่าอวิหาภูมิซึ่งสูงกว่าชั้นที่ 11 ในด้านพรหมโลกชั้นที่ 12 อวิหาภูมินี้ก็มีนิวาสถานที่ตั้งสูงกว่าชั้นที่ 11 เลยขึ้นไปอีก ซึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยของพระพรหมชั้นสูงขึ้นไปอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งในด้านบารมีก็มีมากกว่ากันอีกตั้งเยอะแยะ เพราะว่าได้สร้างบุญทานอันเป็นบารมีมากพอกัน โดยเฉพาะชั้นของพระพรหมโลกที่ 12 อวิหาภูมินี้ ส่วนมากก็จะเป็นพระอริยบุคคลในชั้นอนาคามี ที่ยังไม่อยากที่จะละทิ้งสถานที่ของตนเอง เฝ้ามุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม บำเพ็ญตบะอยู่ แต่ในสถานที่นั้นๆ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายโดยตลอดมา ส่วนผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้มาบังเกิดเป็นพระพรหมอยู่ในชั้น อวิหาภูมินี้ จึงไม่มีผู้ที่จะอยู่ในชั้นต่ำๆมาปะปน ก็ล้วนแล้วแต่ชั้นสูงๆทั้งนั้น จึงล้วนแล้วแต่จะเป็นพระอริยสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น ที่มีความขยันหมั่นเพียร ด้วยความมุ่งมั่น เฝ้าเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นเนืองนิดมิได้ขาด จึงได้บันดาลและบรรลุดวงตาเห็นธรรมอย่างแท้จริง ได้สำเร็จฌานในขั้นตติยมรรค และพร้อมกันนั้นก็ยังมีความสำเร็จได้เป็นถึงพระอนาคามี ซึ่งยากที่จะมีผู้ใดได้เข้าถึงในธรรมขั้นนี้ จะมีก็เพียงแต่บุคคลที่มีศรัทธาแก่กล้า ทรงไว้ซึ่งความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ซึ่งเป็นพรหมวิหารหรือว่าวิหารพรหม ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องมีหน้าที่เป็นใหญ่มาก ไปยิ่งกว่าร่างกายของตนเอง เมื่อบุคคลใดๆได้คุณอันแสนประเสริฐอย่างดีเป็นที่สุดนี้แล้ว และสิ่งที่เห็นว่าเป็นธรรมและหนทางเดียวเท่านั้นที่จะบันดาลให้ได้ขึ้นมาบังเกิดเป็นพระพรหม อยู่บนพรหมโลกชั้นที่ 12 อวิหาภูมิ เสวยทิพย์สมบัติสืบต่อไปนี้ได้อย่างง่ายดาย สำหรับในด้านรูปร่างและหน้าตา พระพรหมแต่ละพระองค์ในชั้นนี้ ก็รู้สึกว่ามีความหล่อเหลาและสวยงามอันวิจิตร ไม่มีผู้ใดและชั้นใดๆจะเทียบเท่าได้ แม้แต่กระทั่งในด้านของบุญญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์และอิทธิธาปาฏิหาริย์ก็มีมากกว่าชั้นที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดอีกมากด้วย ด้วยฐานะและบุญบารมีเป็นที่เหนือกว่ากันนั่นเอง เรื่องพระพรหมในพรหมโลกชั้นที่ 12 อวิหาภูมินี้ก็จะต้องมีบารมีมากกว่าชั้น 11 หรือต่ำลงไปตามลำดับที่ได้ผ่านขึ้นมาแล้วอย่างมากมายอีกหลายเท่าตัว สำหรับในด้านอายุอานามของพระพรหมในชั้นนี้ จะมีอายุที่ยั่งยืนยาวนานอยู่ได้ตลอดไปถึง 1,000 มหากัป ซึ่งยาวนานมากกว่าพระพรหมชั้นที่ 11 อีกเท่าตัว ผู้ที่เป็นปุถุชนหรือมนุษย์ธรรมดาที่จะมีความศรัทธาอย่างแท้จริง ก็อย่าได้หวังเลยว่าจะได้ขึ้นมาบังเกิดเป็นพระพรหมในชั้นนี้ได้ เพราะว่าบุญไม่ถึง วาสนาไม่ถึง ฐานะไม่ถึง การปฏิบัติยังอ่อนยังไม่ถึง บารมีก็ไม่ถึง ก็เห็นว่าจะมีอยู่ก็แต่เพียงพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเท่านั้น ที่จะได้ขึ้นไปบังเกิด คือในพวกพระอนาคามีอริยบุคคลเท่านั้นนั่นเอง ที่จะได้มีสิทธิ์และมีโอกาสขึ้นไปบังเกิดได้ เมื่อได้ไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นที่ 12 อวิหาภูมิที่ได้สำเร็จแล้ว ก็จะนับได้ว่าเพิ่มพูนความสุขอันยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว จะได้เสวยสมบัติทิพย์อยู่ปราสาททิพย์และวิมานทิพย์ อะไรๆก็ล้วนแต่เป็นทิพย์ทุกอย่าง และยังเหนือกว่าชั้นอื่นมากกว่าที่ผ่านมาเช่น อุทยานทิพย์ ดอกไม้ทิพย์ สระโบกขรณีทิพย์ นับว่าเป็นความสุขในแบบทิพย์ครบถ้วน ท่านผู้ฟังมิต้องใฝ่ฝันหรอกนะ ในชั้นนี้พวกเราท่านๆไม่มีหวังที่จะได้ไป เพราะชั้นไม่ถึง วิทยาฐานะก็เทียบกันไม่ติด ทั้งบุญและบารมีก็ยังไม่เพียงพออีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ยังมีความหวังที่จะเร่งความเพียรและสะสมบารมีที่จะไปเกิดอยู่ในพรหมโลกชั้นที่ 12 ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ สำหรับพรหมโลกชั้นที่ 13 อตัปปาเทวาสัทธามนุสสานังนั้นจะเป็นอย่างไร จะได้พาทุกท่านไปตะลุยในลำดับถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และการกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรม5หนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้กู้ญาณบารมี ให้ผู้คนได้พบเจอเทวดาประจำตัวมากกว่า 700 ชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้ เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ